สารพัดเพื่อน เปิดรายการแล้วนะคะ มันหิวข้าวค่ะ ให้มันกินข้าวไป โมอมีนามัชฌปมาสถานาเวรมณิสคาปตสมาธิเม
กูไม่จะท้องสถานกับมึงหรอก มามึงเล่นเหี้ยกู เอามาดิมาคุย
แต่มึงแต่งตัวเหมือนพรางตัวไปกับเบาะของกู
คือเซ็กซี่แล้ว
ไม่ใช่ที่สุดที่สุดของมึงอะมึงคือแบบธดาวาริถ่ายมึงค่ะ
พี่จอยเคยถ่ายกับกูมาตั้งแต่กูเด็กๆค่ะ
สมัยอินแมกกาซีนอะไรอย่างงี้ถูกปะ
กูถ่ายมา magazine สมัยนั้น
มาเหรอมามึงก็ไปถ่ายด้วยเหรอมาคือยั่วมากนะแต่ยั่วแบบ
ตอนนั้นเป็นโปรเจกต์เลยรู้ป่ะเอานางร้ายช่องมากสีกับช่องน้อยสี มาปะกัน
มากันแหม
ไปที่เดียวกันแต่อยู่คนละหาด
อ๋อก็คือเก็บตัวก่อนอ่ะมึงก็เก็บตัวคนนู้นก็เก็บตัวคนนี้เก็บตัว
ไม่เก็บตัวอยู่บนเรือเดียวกันนี่แหละ
เหรอ
ใช่แล้วจอร์นนางก็คุยว่าใครอยากได้ยังไงคือฉันก็บอกว่าขอท่าที่มันเป็นแบบปัวปัวนอนแล้วก็เด้งแอนแอนนอนอะไรอย่างงี้ไปเลยยอมเมื่อยเลย
เป็นนางแบบ
นั่นน่ะมาสีส้ม
โอ้โห
มาสีส้ม
อีโมมึงเลิศมาก
แล้วคือมันต้องแบบว่า
อย่างงี้
ก้มก่อน1 2 3เงยอย่างเงี้ยประมาณ10รอบ
อ๋อ อีโมมึงล่านเนาะ
เนาะ ยังไง
และอันใหม่อันไหนอะที่ตาจอถ่ายมึงอะที่มาเป็นนางโป๊อะที่มาเป็นนางโกง
อันล่าสุดอมีนา Birthday Project
สุด
ถ้ามีวันหนึ่งมึงสลับร่างกับกูได้
ๆมึงลาวมึงลาวกูเอากลับมาคืนแบบลาวค่ะ โอ้ยดีอ่ะว้ายแอนตูดให้แดดหุ่นน้ำลายไหลเลยอ่ะหิว
เป็นไง
เห็นแล้วมัน เห็นแล้วมัน เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูจะให้มึงดูรูปอันตีนด้วยของเซตจอธาดา
คือกีหลุด
ที่ไม่เคยลงในโซเชียลเลย
ไหนดูไหนดูไหนดู ตูด เหมือนละกรรมอ่ะ <laughs> มึงแม่ตูด
1 2 3
แล้วมึงยังไงอ่ะมึงก็ไม่ได้ใส่จีสติงอะไรเลยเหรอก็คือเปิดเดินเปิดไปเลยเปิดกีไปเลย
ใส่จีสติงแต่ว่าเป็นรีทัชออก เป็นไง
มึงก็หาทำเนอะ
กูให้เกียรติรายการมึงใส่ส้นสูง
ให้มันสุดๆไปเลยเนอะถูกไหม
ใช่จริงๆนะผู้หญิงคนเราอะอายุ35มันคือช่วงเวลาที่ผู้หญิงสวยที่สุดเอา
สุด
ดีใส่คนละข้างกับกู
ๆมึงแล้วมึงดูตีนมึงกับตีนกูดิ ตีน <laughs> ได้แค่ครึ่งเดียวเองอะ
คือที่สุดแล้ว
คือรู้สึกแล้วว่าเนี่ยก่อนถ่ายอะนี่แหละเป็นวันที่กูสวยที่สุดในชีวิตของกูแล้วล่ะวันนี้แหละ
ใช่คือลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยแล้วคือไม่อยากให้เขาว่ารีทัชจนแบบไม่ดูเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เห็นว่าตะข่ายผิวเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่เพราะปกติเวลาถ่ายชุดว่ายน้ำหรือว่าถ่ายบิกินี่เนี่ยจะบอกตากล้องเสมอว่าอย่าแปะนมให้ อย่าแปะร่องให้อย่าอะไรให้เดี๋ยวพอคนเห็นตัวจริงแบบแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเป็นเรียวให้มันเป็นจริงกับตอนนั้นที่สุด
ให้มันเป็นเรียวไปเลยเน้นท่าเน้นเสน่ห์ในตัวของเราเอาผู้หญิงทุกคนมันเขาจะมีเสน่ห์ของตัวเองแต่ค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเองให้เจอว่าเรามีเสน่ห์ตรงไหน
อ๋อเดิน แล้วตรงไหนที่คิดว่าในร่างของเรา
ทุกตรงทุกตรง
จุดไหนที่มันแบบจุดนี้คือจุดซึ่ง
ส่วนใหญ่ก็ ตา
เออจริง
แล้วก็แบบจริตของฉันในการแบบเวลาแบบอยู่ตามสถานที่ชิลแต่อะไรอย่างงี้
การพลิ กตัวการหยิบชะม้อยชะไม้ตายแต่อย่างนี้ถูกไหม
ใช่จะลงจริตอะไรว่าไปไม่รำคาญกระโปรงนี้ว่ะ
เออ ใครบอกที่บอกว่าทุกอย่างจริตของมึงอ่ะคือมันสุดๆผู้ชายหรือสาวหล่อ
คนที่มาเป็นเหยื่ออะ ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่หรอมันต่างกันยังไงระหว่างความเป็นเกิดมาแล้วคบผู้ชายกับการที่คบสาวหล่ออ่ะ
คืออย่างงี้ฉันเคยคบผู้ชายมาแต่ว่าคนนึงก็ประมาณ
เออ
4-5 ปีเลยนะเรารู้จักแต่แบบนี้ไงคือเพศผู้และเพศเมีย
เท่านั้น
เท่านั้นเราจะไม่รู้จักอันอื่นเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าเพศที่3เนี่ยเขาจะมีความเป็นเพื่อนกับเราอยู่ด้วยกันแล้วแชร์กันได้มากกว่าผู้หญิงเหมือนกันเท่านั้นเองกูไม่ได้ซีเรียสเรื่องครอบครัว
เขาไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าเออชาตินี้จะแบบสามารถเบ่งเด็กออกมาจากกีเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นถูกไหม
ก็ไม่ได้คิดถึงแต่ถ้าวันหนึ่งแบบว่าเรามีวุฒิภาวะ หน้าที่ของการเป็นแม่มากพอที่เราสามารถดูเด็กคนหนึ่งได้โดยที่เขาไม่ได้ลำบากอะไรก็มี
บางทีผู้ชายอาจจะไม่ได้เก็ตในบางมุมที่ความเป็นผู้หญิงที่มันเราเป็น
ใช่ อ่ะเวลามึงมีมึงรู้สึกไหมล่ะ
กูไม่เคยมีเมียเป็นผู้หญิงไงอีบ้ากูไม่เคยมีผู้หญิงมาจีบกู มาให้ป๊อกกี้อยู่ที่เตียงเลยนะ
กูอ่ะไม่จีบมึงแต่มึงชื่อปิงปองแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงๆตุ๊ดแน่ๆตุ๊ดแน่ๆ
แต่หน้ากูเท่นะหน้ากูเป็นแบบนางเขาดกขึ้นมามึงเห็นเปาขนไหมชะนีเข้ามาถึงห้องแล้วห้องกูเล็กมากขึ้นมานั่งที่เตียงกูปิงปองเอาป๊อกกี้มาให้ค่ะ
แต่แปลกนะฉันไม่ชอบผู้ชายมีเขามีหนวด
ทำไมอ่ะ
เคยเจอแล้วไม่ชอบรำคาญ
หรอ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 แต่ว่าถ้าเป็นแบบ
อย่างนี้เลย <laughs> ไม่ชอบ
อาจจะถ้าเป็นเกี้ยงเก่ามาอย่างลาหลาก
ฉันชอบแบบสะอาดสะอาดซะมากกว่า
นี่ไงมันอาจจะแบบ
ดูแลตัวเองอะไรแบบนี
ก็ดุยๆเป็นแบบ
้
นางทอมสาวเท่ดีกว่า
ใช่
อยู่ในวงการอย่างเงี้ยมีผู้ชายที่เป็นดารามาจีบมึงบ้างปะ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
สมัยที่เข้ามาแบบช่อง7แรกๆอ่ะคือโอ้โหเยอะมาก
หน้าใหม่ดาราหน้าใหม่
อยากจะ
อยากจะเสย
ใช
หร่อเขามาจีบยังไงบ้างอยู่ในกองกันอย่างนั้นหรอ
ก็จะอารมณ์แบบว่าเราเป็นคนแบบว่าเป็นห่วงเพื่อนคอย take care ดูแลเพื่อน
เป็นนาง take care
ไปเซเว่นเอาอะไรไหมอะไรอย่างงี้เอาไปนี่เอาอะไรไหมผู้ชายก็จะเดินมาว่า ซื้อขนมจีบมาให้หน่อย ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าความหมายนัยยะของเขาคืออะไร
meaning มันมีอะไรซ่อนอยู่
แต่กูแค่รู้สึกว่าอ๋อเธออยากกินขนมจีบ
แล้วมึงมารู้ได้ยังไงว่าเขากำลัง
<laughs> แล้วเขา ก็รู้ได้ไงใช่ไหมเขาก็โทรมาว่าเอาไม่ที่ห้องหน่อย
ว้ายใครกูอยากรู้แล้ว เสี่ยวนะหล่อนะ
ก็ไม่ได้คิดมากแหละก็เข้าไปมี
เออ เข้าไปด้วยเหรอ
ก็เข้าไปเนี่ยเอามาให้ก็แค่นั้นพอรอบสองฉันน่ะมีประจำเดือนฉัน
เป็นนางมีเมน
ฉันเป็นคนปวดท้องนางก็บอกว่าเข้ามานอนในห้องเข้ามานอนในห้องก่อนสินางให้นอนไม่ได้คิดมากก็เข้าไปนอน
เหรอ ว้าย
จริง
แล้วแต่ว่าท่าที่นอนคือท่านี้นะที่ไม่คิดมากอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วมึงมีประจำเดือน
อ๋อเหรอ
กูจะไปคิดอะไรตอนนั้นนึกออกไหม
ให้ลมมันโกรก
พอตื่นมาเขาก็เรียกถ่ายแล้วทีนี้ฉันก็ขนตาปลอมหลุดอะไรอย่างเงี้ย
มีอุบิเหตุกับร่างกาย
ฉันก็เลยเดินไปที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งในห้องอะเนอะก็ไปแตะแตะแตะดูอะไรอย่างเงี้ยหันมาคือผู้ชายประจันหน้าฉันแบบนี้แล้ว
เออ ว้ายนางคืบคลานเข้ามา
แล้วกูหันไปแล้วกูพูดว่าอะไรวะ
เออ
มองอะไรใกล้ขนาดนั้นวะ
เออมึงมูฟมาทำไม
เหมือนเขินๆไปก็แล้วก็คงแบบถอยๆแล้วก็ไปบอกแบบพ่อเราไปบอกเพื่อนเราว่าแบบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางไม่ใช่สเปคฉันไง
เออ ตอนนั้นก็มีความเป็นแบบชอบนางสาวเท่แล้วยัง
ยัง
หรอยังโอเพนสุดๆแต่แค่นางไม่ใช่ไทป์เรา
อ่ะใช่
ขออักษรย่อผู้ชายคนนี้ตัวเดียวเลย
ไม่ได้
เพราะว่าอักษรย่อคือชื่อรู้เลย
อยากรู้เนี่ย
อักษรย่อมันเป็นอักษรเลยอะ ลักษณะ
อีเหี้ยนั่นเมาไข่เดี๋ยวกูจะเผาอีโฟบ้างเดี๋ยว
มึงอะ กูรู้สึกว่ามึงกับโฟอ่ะมันคนละห้วงวงการกันเลยยายโฟเขาดูเป็นนางนักเอ่ยนักร้องใจแล้วมันไปอยู่
ตอนแรกมันไม่ได้อยากเป็นนักร้องเว้ย
มันอยากเป็นอะไร
มันอยากเป็นนักแสดงเนี่ยอีโฟมันโดนบังคับให้เป็นนักร้อง
มันอยากจะโลดเล่นมันอยากแสดงบทบาทอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันอยู่กันมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่รุ่นราวคราวนั้นเลยใช่ไหม
ฉันอยู่ตั้งแต่มันอกหักแล้วอาบน้ำร้องไห้อยู่คนเดียวจนกูต้องเข้าไปอาบด้วยอ่ะ
ว้าย น่าอายนางร้องไห้เป็นนางเศร้า
ไปถ่ายละครด้วยกันแล้วนางอกหักกูเอ๊ะทำไมนอนห้องเดียวกันไงมีเพื่อนเข้าไปนอนว่าเข้าไป
เออ
ยืนทำเอวิ
อ๋อเปิดน้ำให้ซาวกับซาวเสียงให้มันเป็นสนามกัน
อยู่คนเดียว ก็บอกว่า อ่ะกูอาบด้วยแกพาอาบยืนอาบแม่งเลย
อ๋อต่างๆ
สนิทกันนะเวลามีปัญหาคือคุยกันแต่ว่ามันก็ทำงานเราก็ทำงานก็เลยไม่ค่อยได้ไปแฮงเอาท์ไม่ค่อยได้เจอแล้วอีนั่นมันติดผู้ไงคือ
อืม ถ้าผู้ให้ร้อย
อีโฟมันจะมีทัศนคติแบบนี้ในหัวมันคืออย่างนี้เลยนะ
เออเออเออ
ถ้าเรามีผู้เราจะต้องอยู่กับผู้ก่อนเพื่อนตอนไหนก็ได้เพื่อนตอนไหน มันอย่างนี้
<laughs> มึงเลิศว่ะ
เอ
เออโฟมมันมาว่าอะไรนะ
อทำไม
ผู้ชายเอาเธอ
อุ้ย8 เดือนไม่เอาเลย
ว้า ทำไม ทำไม เรื่องนี้
8 เดือน
ใช่
คืออย่างนี้ไอโฟจะรู้หมดเพราะเวลาเรามีแฟนอะจะโทรหามันก่อนเลยว่า
เออ
เพื่อนตอนนี้คบคนนี้อ่ะโอเคมึงพามาเจอกูฉันเป็นคนที่เพื่อนและผู้ต้องสามารถอยู่ด้วยกันได้ฉันเป็นคนแบบนี้คืออย่างนี้เรื่องราวฉัน
เออ
เลิกกับทอม
อ่า
แล้วฉันก็รู้สึกว่าหยุดนะอามีนาต้องกลับมาคบผู้ชายละ
อืมอืมอืม
ก็เลยไปพบผู้ชายคนหนึ่ง อุ๊ยเขาเล่นหนังกับฉันด้วยนะ
อุ้ย หล่อคือ กู search นะ
คนที่เล่นเป็น
เดี๋ยวต้องหานะ
หา
เล่นหนังที่เกี่ยวกับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเครื่องบิน เดี๋ยว ไม่ใช่นี่นั่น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 
อันนี้เหรอ
นั่นริมริมริม
อันนี้เหรออุ้ยอ๋อมึงชอบแบบ feel นี้แบบ feel น่าจบจบน่ากลิ้งกลิ้งเกลาๆอ่ะ เฮ้ยมึงกูคุ้นเลย
คุ้นไหม มึงก็จะบอกว่าปัจจุบัน
กระเทยหรือเปล่าอีโม
เขาเป็นแฟนคนนี้
กระเทยหรือเปล่า
ปัจจุบันเขาเป็นแฟนคนนี้
เป็นกระเทย
ใช่
ก็เขาไม่อีโมก็มึงอ่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่ดังกูไม่รู้ แล้วมึงคิดดูสภาพอีโฟเครียดขนาดไหนฉันเข้าไปจีบเขาทุกๆ8 โมงฉันจะรู้ว่าเขาเป็นพิธีกรต่างๆนานานู่นนี่นั่นฉันก็จะไปดักเจอที่คอนโดเขาล่วงหน้าแล้วขึ้นห้องผู้ไปเลยแล้วแก้ผ้าเลย
อ้าว my god
จริงกูแก้ผ้าเลย
เลิศอีโมมึงเลิศที่สุด
สุดท้ายแล้วจบที่
ใส่คืน
ทำเองไม่โดนไง บางทีเริ่มก่อนด้วยนะ
อีโม
ฟิว
โอ้ยโม
เฮียจริงระวังรายการนี้ 5 ล้านวิวนะมึง
กูว่ามึงต้อง <laughs> แวบแรกที่เรารู้ความจริงทั้งหมดจาก8 เดือนที่ผ่านมา
อย่างนี้เลยอะ
ปกติกูจะให้3 วัน 7 วันถ้านี่คือเรื่องที่ไม่โอเคกรีดออกมาให้กับเรื่องนี้หน่อย
นี่กูแบบกูกิน
กรีดไม่เป็นด้วยนะปกติอ่ะกูให้ลิปซิงกรีดเลย1
มึง
2 3
แล้วไงรู้ไหมด้วยความที่ตอนนั้นอะ อีนี่ก็คงอยากเข้าวงการมากพี่ที่สนิทกับนางอะมาขอร้องฉันเลยอย่าบอกให้น้องเขารู้ตัวได้ไหมว่าเรารู้ฉันทำไงรู้ไหมฉันหนีมันไปคุยกับทอมเลยแล้วมันก็โทรมาด่าฉันว่าฉันน่ะทำร้ายจิตใจมันฉันนะอย่างนั้นแล้วฉันก็อยู่อย่างเงี้ย
แล้วยังไง โอ้ย โอ้ย
ทุกวันนี้ฉันยังไม่คุยกับมันเลยว่าเนี่ยตอนนี้มึงรู้แล้วเนาะ
อีโม โอ้ยโม
แล้วก็เป็นข่าวเกือบตายตอนนั้นน่ะ
เป็นข่าวเกือบตายเลยเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
อีนี่กวักริมมือเรียกกูเหมือนรถไอติมเลยอีดอกอะ
สาธุเห็นไหมมึงเป็นไง แต่อีโฟก็เป็นคนปากแจ๋วอยู่นะ
ปากแจ๋วอยู่หนึ่ง
เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดเราเอาใครไปแนะนำให้เขารู้จักแล้วเขาไม่ชอบอ่ะบอกว่า
บุ๋ยเลยเหรอ
หน้าประดุกมากเป็นการกินข้าว15 นาทีแล้วกลับเลย แจ๋วคนไหนชอบนะจะคุยด้วยจะอะไรด้วยจะนู่นนี่นั่นด้วย
อ๋อย อีโฟหน้าคมมากเลยอ่ะ
เป็นคนแบบนี้เลยอีนี่
อีโฟหน้าคมมากเลยอ่ะ
เป็นคนแบบนี้
ดีมึงแบบ
ไม่มี
พูดเลยคือจื๋ยหนึ่งจื๋ยสองจื๋ยสาม
แล้วตอนนั้นมีอยู่คนนึงอ่ะฉันเพิ่งคบได้หลักเดือนอ่ะไม่กี่เดือนบอกเลิกเลยเชื่อกูเลิกกูว่ากูเพิ่งคบให้กูเลิกเลยเหรอ
มันให้เหตุผลไหมในตอนนั้น
ไม่เข้ากับมึงคนนี้ไม่ได้หน้าก็ไม่ผ่านแล้วมึงเลิก
อีโฟคือคนแจ๋วของจริง
แต่สเปคโฟกับสเปคฉันจะไม่เหมือนกันโฟจะชอบผู้ชายหน้าแบบ bad boy อ่ะแบบมาแบบ bad boy ผมเจ้าชู้
เออ ใช่เป็นทาง เป็นทางอาหรับเป็นทาง
ผมแบบ แต่ฉันไม่ชอบแบบ bad boy ฉันชอบผู้ชายมีเสน่ห์ฉันชอบคนมีเสน่ห์หน้าตาไม่ต้องอะไรมากก็ได้ดูสะอาดสะอ้านแล้วมีเสน่ห์จบเลยเดินมาแล้วแบบ
โมเรื่องมึงเกินไปอ่ะเอาจริงๆที่คุยมาเรื่องมึงเกินไป คนดูเทปกูเป็นล้านวิวแน่เลยดอก เกิน
<laughs> กูเกินหลายเรื่องมากนะเอาดีๆใน DM นี่ก็จุกๆเลยนะแต่คือก็คือไม่เปิดอ่านฉันก็จบอะไรแบบนี้
แคตตาล็อกสาวเท่เลยเหรอใน DM อ่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะสาวเท่นะ ฉันเห็นของผู้ชายทุกขนาดเลย
ว้าวมันปาระเบิดมาให้เหรอ
ใช่
มึงแชร์มาให้กูได้เลย
บางที เป็นวิดีโออ่ะ
หรอเป็นไทยหรือชาวต่างชาติ
วิดีโอ อ่ะผู้ชายนั่งยองๆในห้องน้ำอ่ะแล้วก็ถ่ายแค่ครึ่งตัวล่างอ่ะแล้วผู้ชายก็ชอมาให้ดูแล้วก็น้ำพุ่งใส่
ว้าว
ก็มีคนเคยถามมาว่าถ้าเกิดมีคนมาทำแบบนี้ให้ดูต่อหน้าอะไรเงี้ยจะทำยังไงก็คงแบบ เธอมาดูแล้วอะไร
ดี
ก็คงไม่ได้แบบโอ๊ยกลัวอะไรเงี้ยไม่ได้กลัว
เพราะมัน เออโอ้ยเด็ก โอ้ยของม่วงนะ ต้องไปเช็คโรคแล้วล่ะค่ะอย่างเงี้ย
เออ
ต้องไปอย่างนั้น
โดยประมาณ
เฮ้ยมึงเลิศนะแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่สาวไม่พูดไม่ได้เราก็คือขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลย
เยอะ จริงเหรอ
ว่าคนก็แบบว่าโหอีดอกเอ้ยถ้ากูมีเพื่อนอย่างอีโมอมีนาสักคนนะชีวิตกูสบายเลย
ก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกฉันน่ะเป็นสาย support มีอะไรสะกิดมามีอะไรโทรมาพี่โมก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาพี่มีความรักหรือเวลาพี่จะแซบ <laughs> พี่โมอย่านะพี่โมอย่านะ
อืม
พี่โมขอพูดเวลาพี่จะอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะให้เราเป็นตัวช่วยซึ่งต่อให้เป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ
<laughs>
เราก็ช่วย
อืม ผิดถูกไม่รู้เลยเหรอ
ถูก ไม่รู้
เอาไปก่อนลุยให้ก่อน
เพราะเรารู้สึกคือพี่โมเป็นคนแบบนี้เธอพี่โมเป็นคนที่เขาคิดมาแล้วในหัวว่าฉันจะทำเป็นขั้นนะอย่างนี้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 ใครไปขัดเขาสักขั้นหนึ่งอะโดนด่าแล้วนะมีอยู่ครั้งหนึ่งฉันโดนด่าเรื่องอะไรรู้ไหม
ไปขัดจุดประสงค์เขาเหรอ
เรื่องแบบแตกหักเรื่องความรักอะไรอย่างนี้เราด้วยความเป็นห่วงก็รู้ว่ามีเพื่อนกระเทยคนหนึ่งอยู่ข้างๆแต่เราไม่พอใจเพราะว่าเขาถ่ายไว้ทุกเหตุการณ์หรืออะไรเงี้ยมันไม่ควรถ่าย
เออเออ ว่ามันไม่ควรที่จะถ่ายอันนี้ในความคิดของเราถูกไหม
อีเหี้ยเนี่ยแหละเราก็โทรไปว่าแบบเอ้ยทำแบบนี้ทำไมมันไม่สมควรข่าวออกมาไม่ดี
อืม
แล้วด้วยความที่นักข่าวเนาะพอเขารู้ข่าวเขาก็โทรหาเราเยอะเรารู้ว่าพี่ตกอยู่ในอันตรายอ่ะเราก็ปล่อยให้เขาอ่ะได้พักผ่อนก่อนนะเธอนึกออกปะคนป่วยกูก็ให้พักผ่อนน่ะพอนางฟื้นขึ้นมาฉันก็โทรหาว่า
อืม
เออพี่โมไม่ได้จะมากวนนะแต่นักข่าวโทรถามเยอะนักข่าวแล้วนางก็คงแบบไม่อยากตอบอะไรนางคงอยากพูดทีเดียวก็เลย
อืม อืม
ส่วนกูมาหนึ่งประโยชน์จุกๆอามีนานี่กูตื่นขึ้นมาด่ามึงได้เนี่ยมึงไม่ต้องห่วงกูแล้ว
อืม
เราก็เลยหายห่วงแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขามี
หายห่วงละ
plan แล้วในนี้ ไม่เป็นไรเลยอย่างฉันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนหนึ่งชื่อ ก็คือเป็นปัญหาที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เราต้องเคลียร์ให้ เราก็ยอมหักเลยป้องพี่ไว้ก่อนบอกเราเราทำให้หมดเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนเรื่องนี้ก็เหมือนกันพอเรารู้เสร็จปุ๊บอะพี่อะบอกไว้แล้วว่าอามีนา ต่อไปเนี้ยมีอะไรจะไปไหนเดี๋ยวฉันจะเป็นคนให้ฮิปโปมารับนะนี่ก็เมมเบอร์ไลน์เลยฮิปโปไว้นู่นนี่นั่นวันที่พี่หายก็โทรหาก่อนเลยอยู่ไหนเราก็ไปเลยก็อยู่ด้วยกันตลอดฉันก็ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ฉันจะทำได้
ฉันเห็นวิ่งวุ่นกันอยู่เท่านี้ก็วิ่งกันวุ่นกันใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมี behind the scene อีกหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยว
อืม มีโปรเจกต์พิเศษ
มีโปรเจกต์พิเศษด้วยวันที่ 27 นี้เดี๋ยวจะทำ photoshoot กันที่บ้านแม่นาแล้วก็เดี๋ยวทำสารคดีเกี่ยวกับพี่โมเหมือนเอมี่ไวท์เฮาส์อ่ะ
อืม
คือฉันน่ะคุยกับ ทีมไว้แล้วแล้วฉันจ้างแล้วฉัน contact กับทีมใหญ่ไว้เลย
เออเลิศ
ทีมของ
เชื่อใจได้ จะทำงานกับเขาเขาทำงานดีละเอียดมึงเติบโตจนถึงขั้นแบบจะทำนู่นทำนี่เป็นใหญ่เป็นโต
ก็พรุ่งนี้ไปคุยกับ VTV Line TV แล้วว่า
จึงมาก คนเลิศตอนนี้ก็คือพูดได้เต็มปากแล้วว่าโมอมีนาคือนักแสดงอิสระ
ใช่
เออ
ก็อิสระแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะในใจอ่ะคือมี plan ว่าจะเปิดบริษัทเป็น production house เล็กๆของเรา
อืม
ผลิตซีรีส์รายการ YouTube ต่างๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมีคุณนิดนิวเขาเข้ามาเป็น partner ดิฉัน
อ่า
ให้เขาคุมทางด้านของรายการไป
ไฮโซนิดนิวก็ต้องมานะเอาจริงๆมึงเดินลุยด้านนี้ได้เลยพอกูมานั่งดูรูปเก่าๆอะไรมึงมานั่งรื้อสาแหลกอ่ะมึงคือทำมาครบหมดแล้วว่า
ใช่
เพราะงั้นมันก็ถูกต้องแล้วเออที่มึงจะแบบเจริญเติบโตนะเนี่ยที่การงานอะไรต่อไปอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทำให้มันจึ้งๆเสร็จแล้วเราต้องไปทำเสื้อผ้าจ้ะ สารพัดเพื่อน ทำเสื้อผ้าให้โมอมีนาสกาเลนะเยอะไหมเวลาเขา
กูเลยอยากเห็นจริงๆเอาดีๆยังไง
<laughs> ไม่แต่ว่ามันก็แบบเราตั้งใจทำให้ทุกคนอย่างดี คือแบบเอาเสื้อผ้าที่มันมีอยู่ในบ้านอะ
เออ
มาถามให้
อย่างกูจะต้อง
ขาลุยขาบุกขา ยิงเป็น feel แบบทหารเลยเป็นแบบกองหน้าที่จะลุยให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเสื้อยืดทหารของพี่ของพ่ออะไรอย่างเงี้ยเอามาแบบ ลองดูซิว่ามันจะเป็น feel ไหน
มึงทำแบบนี้มานานยัง
มึงทำตั้งแต่ขายของมาตลอดเลย ก็ตัดเองอะไรเองอย่างเงี้ย กูไปนั่งขายยี่แตงโมเขาก็แบบ มากับผัวเก่า <laughs> กูก็แบบอุ๊ยดารามาซื้อของกูอย่างเงี้ย
อืมกูก็เคยเจอมึง
กูไม่เคยเจอมึง
กูเดินผ่าน
แล้วมึงไม่ทักทาย
กูไปกับคนอื่น
<laughs> ต่างๆ
โป๊ะหนึ่ง
นี่พอมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วอ่ะมีคนแบบมาเสนอบทบาทแบบโมมึงเล่นแบบบทที่มันแบบ แต่มึงก็เล่นมาทุกบทแล้วปะ
เออแต่ว่ายกเว้นบทนางเอกที่ไม่เล่นเองด้วย
ใช่ไหม เป็นนางร้ายเป็นนางกรีดแล้วกรีดเป็นไหม
เป็น
เออ
ยกเว้นช่วงนี้มึงต้องเข้าใจกูหน่อย
เออเออเออ
คนที่กินไม่เป็นอะคือใครรู้ไหม พี่กู
ใช่
<laughs> กินไม่เป็น
กูต้องให้ลิปซิงค์อยากไหมมีอะไรบทที่เราอยากจะเล่นแบบ
กะหรี่
ได้รับ
ไม่แล้วต้องเป็นกะหรี่แบบว่าอยู่ตามตลาดอะนมอย่างเงี้ย
ให้เหมือน ชุดที่ตัดมาให้โมออมินาเสร็จแล้วจ้าแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้าทุกคน แบบนี้ ตอนนี้มีผลงานอะไรไหนๆเราเป็นนักแสดงอิสระแล้วฝากหน่อยฝากผลงานหน่อย
ก็ติดตามโมอมีนา YouTube ได้นะคะ
ทำผลิตคอนเทนต์ที่มันแบบลอยๆบ้างน่ารักบ้างไงติดตามกันด้วยนะคะ
ลอยไปหลายเทป
<laughs> ไม่ได้สิไม่ได้สิเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวคอนเทนต์มาเรื่อยๆขอให้ติดตามหน่อยแล้วกันอ่ะ
ติดตามด้วยนะคะทุกคนโมอมีนา YouTube ค่ะ
บวกหน่อยช่องกูเนี่ยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ข้อ Channel เนี่ย
แล้วก็ รายการ นางคนนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ช่องข้อ Channel ค่ะ
ช่องข้อ Channel ค่ะ
แล้วก็ Facebook นะคะปิงกระจับ
ช่องข้อ Channel
ค่ะ ช่อ Channel PingPong ชานะคะฝากด้วยนะคะและนี่คือทั้งหมด
ปิงปองชา
ของโมอมีนามัชปมาทท่านาเวตึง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 